สวัสดีครับ สวัสดี บ่ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปผลงานในกลุ่มเมื่อวานนี้นะครับผมนะฮะ สีเขียวก็คือการมีประตู ในครึ่งแรกแล้วสามารถทำเงินได้นะครับ ในราคา หนึ่ง ลูก แปดสิบ ครึ่งควบลูก แปดสิบ หรือว่าครึ่งลูกนะครับผม กลุ่มเราจะไม่ได้นับผล ราคา หนึ่งลูกต่ำกว่า แปดสิบ นะครับ หนึ่งลูก แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ มีประตู สอง ประตูนับวินครับ ครึ่งลูก แปดสิบ ขึ้นไปมี หนึ่ง ประตูนับวินครับ ครึ่งลูกก็ แล้วแต่เลยแต่ต้องไปดูของครึ่งควบลูกก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ สีฟ้าก็เป็นการมีประตูในครึ่งหลัง สอง ประตูครับผม หรือว่า เอ่อ บางทีมันอาจจะเปิด เปิด หนึ่งจุดสองห้า เปิด หนึ่งจุดห้า หรือว่าอาจจะเปิด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ต้องดูเหตุและผลดูราคาตอนแรกด้วยนะครับ บางทีถ้าฟุตบอลมันมีใบแดงช่วงจะจบครึ่งแรกนาที สี่สิบ กว่าอะไรเงี้ย ราคามันก็อาจจะพุ่งไปได้นะครับ อาจจะเป็นเหตุฉุกเฉินนะฮะ ถ้าเปิด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ต้องมี สาม ประตูนะครับ ถึงจะได้สีฟ้า ถึงจะได้ทุนคืนไปนะครับ การวางเงินก็เทคนิคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในกลุ่มเราก็มีสอนกันนะครับ สีเหลือง สีเหลืองคือการมีประตูในราคาครึ่งควบลูกของครึ่งหลังลงมาครับผม มีน้อยหนึ่งประตูนะครับ อ่า ฟรีนี่คือมีประตู ตอนหนึ่งลูก หรือว่ามีประตูตอน หนึ่งจุดสองห้า แล้ว ไม่ได้เงิน ถ้ามีประตูตอน หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยฟรีเลยนะครับ ไม่ได้เงินเลยก็ฟรีไปนะครับ ถ้ามีประตูตอนหนึ่งลูกแล้วแล้วแช่ยาวเลย หนึ่งลูกลบห้าอะไรเงี้ยแล้วแล้วแช่ยาวเลยก็ฟรีไปนะครับ สีแดงมีสองลักษณะก็คือ ศูนย์ศูนย์ ก็คือไม่มีประตูเลยทั้งเกมอันนี้จะเจ็บแน่นอนนะฮะ ถ้า หนึ่งศูนย์ ก็จะเป็นการลงมาแล้วยิงเลยแล้วก็จบเลยนะครับของครึ่งหลังนะครับผม โอเคครับ ตามนี้ฮะ อ่า เรามาดู เมื่อวานที่ให้ไปก็ เมื่อวานที่ให้ไปสามคู่นะครับ คู่แรกก็มีประตูสวยๆช่วงท้ายเกมครึ่งแรกสองลูกนะครับ ส่วนโบโลญญาอินเตอร์มิลานเนี่ยเปิดมาต่ำอยู่แล้ว เปิดมาหนึ่งลูกอ่าแปดสิบ เก้าสิบ อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีสองประตูในครึ่งแรกจบ หนึ่งหนึ่ง ครึ่งแรกนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมี หนึ่งศูนย์ นาทีที่สิบนะครับ ตอนราคาหนึ่งลูกประมาณเก้าสิบกว่า แล้วก็จบครึ่งแรกไปเลยนะฮะ ก็ฟรีไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้นะครับ ของวันนี้ผมมีมาฝากด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คู่เนาะ อ่า แปดคู่ก็จะเป็นเทคนิคฟุตบอลราคาลูกควบซะส่วนมากนะครับ ลูกควบ อ่า คู่แรกนะครับ เตะสองทุ่มอิสราเอลพรีเมียร์ลีก ฮาโปเอลเทลอาวีฟนะครับผม เจอกับมัคคาบีบิน่าเรน่านะครับ เทคนิคลูกควบขาวนะครับ อ่า นี้เนี่ยราคาพูของลูกควบเลยเนาะ อืม แล้วก็อังกฤษพรีเมียร์ลีกมีสองคู่นะครับ เตะเวลาสี่ทุ่มบอร์นมัธ เอฟ เอฟ ซี เจอกับเบิร์นลี่นะครับ แล้วก็ไบรตันแอนด์เฮาส์เบียนเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับ คู่หน้าปก อ่า คู่ที่หน้าปกก็คือคู่ที่จะลงตารางนะครับ อืม บอร์นมัธนี่ค่อนข้างเดือดในบ้านนะ เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดนิดนึงนะครับผม อ่ะ ของคู่นี้เดี๋ยวมาว่าไปก่อนว่ามีอะไรบ้าง สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกมาทเวลเจอดันดีนะครับ เทคนิคลูกควบ ลูกควบลบห้า ใช้ราคาพูเรทราคาของ หนึ่งลูกนะครับผม ไบรตันนี่ครึ่งควบลูก เรทราคาของครึ่งควบลูกนะครับผม อังกฤษลีกทูสวินดอนทาวเตะเวลาสี่ทุ่มเจอคอริทาวนะครับใช้เทคนิคราคาครึ่งควบลูกนะครับผม rate ราคาพูของครึ่งควบลูกเซนเอ่อสกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพเตะเวลาสี่ทุ่มเซนต์จอห์นสโตนราคาเทคนิคหนึ่งลูกควบขาวราคาพูของลูกควบนะครับตุรกีเบซิตัสเตะเวลาเที่ยงคืนเจอกับเคเคลิสเปอร์นะครับใช้เทคนิคราคาครึ่งควบลูกนะครับผม rate ราคาของครึ่งควบลูกอ่าสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับ เอฟ ซี ซียงเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับเทคนิคลูกควบลบห้า rate ราคาพูของหนึ่งลูกนะครับผมเดี๋ยวเราขอไปเจาะลึกคู่ที่ผมจะลงตารางก็คือบอร์นมัธ เอฟ ซี นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเจาะคู่บอร์นมัธแป๊บหนึ่งที่จริงคู่น่าสนใจเป็นสเปอร์ลิเวอร์พูลนะ วันนี้นะ นะครับ อ่านิวคาสเซิลเชลซีก็สวยนะแต่ว่ามันไม่รู้ราคาจำไม่ได้ละ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้หมดเลยแล้วกันนะครับ อ่า ลิเวอร์พูลเตะไหนอ่ะอ๋อเที่ยงคืนลิเวอร์พูลเตะเที่ยงคืนนะครับ เอ่อวันนี้คู่น่าสนใจจริงเป็นนิวคาสเซิลเชลซีนะครับแต่ว่าเราขอไป rate ราคาที่เราโอเคแล้วกันบอลราคาปอผมไม่ค่อยชอบอ่ะ มันไม่ค่อยให้ความสำคัญว่าใครจะเป็นคนทำประตูไงถ้าบอลมัดเนี่ยเออเกมรุกแม่งดุดิ มันเปิดราคามาอย่างนี้แม่งดุอยู่แล้วราคามันเป็นการควบคุมมันเป็นการบ่งบอกอยู่แล้วมันจะเข้าทำนะครับ ขอมาดูที่ head to head นะครับผม อ่ะ head to head มาแล้ว เอฟ ซี บอลมัด head to head การพบเจอกันของสองคู่นี้นะครับผมเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกมล่าสุดหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเกมล่าสุด ห้าเกมล่าสุดนะครับบอลมัดชนะสาม แพ้สองนะครับไม่มีผลเสมอนะครับมีประตูเอ่อมีประตูอย่างน้อยสองประตูในหนึ่งเกมนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเดือดอยู่แล้วนะ อืมสูงกว่าสองห้าประตู สามเกมเต็มสิบนะครับผมแต่ไม่รู้อ่ะนี่ดูไม่เข้าใจเดี๋ยวมาดูฟอร์มของ เอฟ ซี บอลมัดก่อนโอ้โห สี่เกมล่าสุดไม่ชนะใครเลยเหรอ เราดูทั้งหมดเลยแล้วกันโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเกมล่าสุดไม่ชนะใครเลย เสมอสาม แพ้สี่เฮ้ย ทำไมฟอร์มมันห่วยอย่างเงี้ยแล้วเปิดราคาแพงจังเลยอ่ะ อยู่ไปได้แล้วมั้ง โอ้โหแย่มากเลยอ่ะ มาดูวายมาดูเบอร์ลี่อ่ะ หนักกว่าอีก อะไรวะเนี่ย อือหือ เฮ้ยเบอร์ลี่เบอร์ลี่หนักมากนะ ดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเกมล่าสุดอะแพ้หมดเลยอะอะไรวะเนี่ย จริงเกมรุกมันดีนะ เออเกมรุกมันดีแต่ที่เหลือการทำประตูมีทุกนัดแต่ว่าเสียประตูเยอะไปหน่อยแค่นั้นเอง โอ้โหแย่เลยอะ ตกชั้นแน่มึงนะรออะไรอะกับวูฟวูฟวูฟแฮมตันไม่เคยชนะใครเลย ตาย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 เบอร์ลี่ยังมีชนะมั่งนะแต่ชนะเมื่อตอนต้นฤดูกาลมั้งแต่วูฟเนี่ยหนักเลยนะอย่างเก่งคือทำได้แค่เสมอกับแพ้ โอ้โหวูฟวูฟนี่หนักเลย อืมบอร์นมัธก็กดดันเบอร์ลี่ก็กดดันตามหาชัยชนะในรอบเจ็ดเจ็ดนัดกันน่ะ วูฟเจอใครวูฟเจอเบรนท์ฟอร์ดเหรอ โอ้โห หนักเลยนะวูฟมึง อืม เจอมาฟอร์มไม่ดีอีก วูฟตันเวลเลอร์ โอ้โห หนักเลย โอ้ย ตาย ตายหา โอ้โห ตายหาเลยจ้ะ วูฟ สิบสองเกมล่าสุดของวูฟ ห่วยแตกบรมโกกอะ โอ้พอเลย เฮ้ย บอลพรีเมียร์ลีกเขาเป็นอะไรกันวะปีนี้ ทีม ทีม ทีมแบบ การตารางลงมา โอ้โห ตัวเจ็บเยอะ โอ้ย ตาย บอลแม่งกดดัน โค้ชแม่งก็ต้องไปแล้วล่ะ ผมว่านะ ไม่รู้เปลี่ยนโค้ชไปยังไม่รู้ อืม สเปอร์ลิเวอร์พูลเป็นไงบ้างอะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอะ โดยที่ว่าไม่เกี่ยวกับแนวทางการให้นะ ผมไม่รู้ว่าราคาอะไรไง ผมจำไม่ได้ละ สามลูกเหรอ จริงมันก็น่านะ มันก็น่าอยู่ มันเดือดอยู่แล้วอะ โอ้โห ผู้เล่นบาดเจ็บ ติดทีมชาติบาดเจ็บ โอ้โห ยับเลยนะ อืม ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหก อันดับเจ็ด เออ อันดับเจ็ด อืม อะไรกันวะเนี่ย พรีเมียร์ลีก ปีนี้ ก็ขออาร์เซนอล ขอให้อาร์เซนอลได้แชมป์แล้วกันเนาะ รอมานานแล้ว อืม ขอเจาะไปเรื่อยๆใช่ไหม ผมให้ไบรตันด้วยใช่ไหม ไบรตันนี่ราคาสวยจังเลย โอ้โห เดือดเลย ไบรตันต่อซันเดอร์แลนด์นะครับ อืม ซันเดอร์แลนด์ช่วงหลังก็ drop ๆไปนะ เริ่มแล้วไง เริ่มล้า เริ่มอะไรกันแล้ว โอ้โห ซันเดอร์แลนด์ตัวเจ็บเพียบเลยเว้ย ตายตายตาย บอลแม่งตัวเจ็บเพียบเลย อืม โอเค ตามนี้นะ เดี๋ยวที่เหลือขอไปดูไร้สาระหน่อย ดูอาร์เซนอลหน่อย ผู้เล่นบาดเจ็บเป็นไงบ้าง ไคฮาแวร์ต เบนไวท์ เออเมื่อกี้โอกาส เออ ก็ดีก็ดีหน่อย ตัวพอกลับมาแล้วเนาะ นอนก็ดีหน่อย นอนแม่งดีกว่าอยู่แล้ว อัตราต่อรองเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย สูงเต็มเวลาสองลูกควบเองเหรอ ขัดใจว่ะ แต่ราคาต่อขึ้นนะ เหมือนจะยิง ยิงไม่เยอะ ยิงไม่เยอะ ลูกหนึ่ง ถ้าไม่โดนเอเวอร์ตันบุกเปิดก่อนนะ ก็จะน่าจะชนะได้ เออ แปลกๆคู่นี้ เดี๋ยวผมคงไม่ได้เอาอ่ะ มันเปิดต่ำนะกลัว โอเค กลับมาที่รูปภาพกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้แนวทางการลงทุนนะครับ อะไรดีๆยังไง หรือว่ามีการไหล มีกระแสอะไรน่าสนใจ อ่า ก็ว่ากันในกลุ่มแล้วกันเนาะ เข้ากลุ่มก็ฟรีอยู่แล้วนะ ไม่ได้บังคงบังคับ ต้องสมัครเว็บนะครับ แต่ในกลุ่มเราก็จะมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็จะมีช่วงนี้มีเปิดไพ่ฮาโลวีนนะ เอ้ยอะไรวะ คริสต์มาสเปิดไพ่ แล้วก็ เอ่อ ทายผลฟุตบอล วันนี้ก็จะมีคู่สเปอร์พบลิเวอร์พูลนะครับ ใครตอบถูกก็ ยี่สิบ ท่านแรกก็รับไปเลยคนละ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็กิจกรรมมหาสนุกเกมนะครับ ซีซั่น เจ็ดสิบ ซีซั่นสุดท้ายของปีนี้นะครับ ผมก็กำลังจะได้ผู้ชนะและเหลืออีก เอ่อ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สี่วันสุดท้ายรวมวันนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผม ตามนี้ฮะ ใครอยากเข้ากลุ่ม ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมขอให้ท่านโชคดีมีความสุขในทุกๆการลงทุนและพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ